็นไรครับเนี่ยซึมๆนะครับที่ถามอะไรนะเห็นหน้าเศร้าๆครับมันหลายเรื่องเรื่องเมื่อคืนก็เรื่องหนึ่งอ,อีกเรื่องหนึ่งก็อะไรนักหนาก็ไม่รู้เออไู่ลู้ แผ่นดินที่รับสูงไปทำอะไรให้เขาก็ไม่รู้เวรกรรมแท้ๆน่าสงสารไปตอบไปโต้เขาเลยเอาเรื่องแรกนี่ก่อนเนี่ยเรื่องเนี้ยเรื่องอะไรครับก็กูบอกแผ่นดินที่รับสูงอย่างนี่ไงอ,อ๋ออีกเรื่องครับเอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้คือไอ้แจ็คแฟนสารอีกเรื่องหลังนี่เลยไอ้แจ็คแฟนสารแต่เรื่องเนี้ยคือว่าไม่รู้พวกผมไปทําอะไรให้เขา จะทำอะไรให้เขาผมก็ไม่รู้ถ้าทำแล้วเจ็บช้ำน้ำใจอผมก็ขอโทษแทนแล้วกันแต่มันไม่ได้ทำอะไรก็ไม่รู้บว่าแผ่นดินที่รับสมงผมได้ยังไงเออพี่เคารพสิทธทิส่วนบุคคลของน้องส่วนตัวของน้องพี่พี่เคารพนะแต่ว่าประเทศไทยมีสี่ภาคทุกคนมีวัฒนธรรมแต่ละภาคไม่เหมือนกันมีความโดดเด่นไม่เหมือนกัน ฉะนั้นก็ไม่เป็นไรถ้าน้องคิดว่าคะแนนที่รับสูงไม่ดีกับน้องก็ก็กไม่เป็นไรพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรน้องหรอกแต่พวกพี่ก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้น้องนะเข่นลงใจให้น้องเสมอจะหนูนเคียงข้างน้องตลอดอืมให้น้องสบายใจของน้องไปเลยนะเห็นว่าเขาไม่พูดเขาไม่ได้ง่นะ เห็นว่าเขาไม่อยากต่อปากต่อคำเขาคือเขาคนซื้อ,อก็ไม่เป็นไรว่ากันไปตามนั้นนี่ก็เบาๆบางๆนะไอ้น้องตามสบายถาน้องที่ว่าน้องพูดไปแล้วมีความสุขก,ก็เอากันไปแต่ไอ้เรื่องนี้ไอ้แจ็คแฟนฉันเมื่อคืน